คุณวาดไล่เจนออก
แล้ว
พี่เวย์ช่วยไปพูดกับคุณวาดให้เจนหน่อยเถอะค่ะ
ให้ไปพูดว่า
พูดให้เจนยังได้ทำงานที่นี่ต่อ เพราะเจนเชื่อว่าพวกเราทุกคนน่ะอยู่ด้วยกันดีๆได้ อีกอย่างพี่เป็น CEO อะพี่จะมายอมให้คนอื่นมาไล่คนของตัวเองออกได้ยังไง
แต่พี่ไม่รู้สึกว่าเจน เป็นคนของพี่ว่ะ แล้วอีกอย่างนะ คุณวาดเนี่ยเขาก็เป็น คุณน้า ของสามีพี่
สามีเราค่ะ ใช่ค่ะ สามีของเรา เป็นมาพักหนึ่งแล้วด้วยค่ะ เผื่อพี่ยังไม่รู้ พี่เวย์ควรจะยอมรับเจนนะคะ เพราะเจนตั้งใจทำงานให้พี่มากเลยอะ ให้ทำอะไรเจนทำหมด ไม่เคยคิดจะล้ำเส้นพี่เลยด้วย เจนก็อยู่ของเจนดีๆอะ แต่โอเค เจนอาจจะร่าเริงไปหน่อย แล้วมันผิดตรงไหนอะพี่ พี่ไม่ชอบ แต่ผัวพี่ชอบไง ช่วยไม่ได้ปะ
อีเด็กเปรต ตอนแม่แกท้องแก แม่แกกินอะไรเข้าไปเหรอฮะ ทำไมตรรกะแกมันถึงได้อุบาทขนาดนี้ฮะ นี่แกแย่งผัวคนอื่นอยู่แกไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ คำว่าอาย แกสะกดเป็นบ้างไหม
โคตรเชยอะพี่ มาองมาอายอะไร มาจุ๊บนี่มา